เอาละครับกับสวัสดีแฟนมวยทุกคนนะครับผม วันนี้เราอยู่กันในรองคู่เอกนะครับของศึกเพชรยินดีแอป PrydeTV นะครับ เป็นฝ่ายแดงนะครับผมมัจจุราช ป.พงษ์สว่างนะครับปะทะกับอนุชัยเพชรยินดีอะคาเดมี่ตอนนี้เลทอยู่ที่ฝั่งน้ำเงินนะครับ อนุชัยถึง สามช่วงตัวกันเลยทีเดียว นี่เปิดมาในยกที่สามเลยนะครับ โอ้โห เปิดถึกทนอยู่แล้วตัวนี้มัจจุราช โอ้โหดูดิ โอ้ยแย่งขวาโดนศอกสวนไป โอ้โห โอ้โห โอ้ เสียหลักล้มลงไปครับผมมัจจุราช เดินต่อครับ โอ้ย โอ้ย โดนทั้งหมัด โดนทั้งศอก โอ้ย โอ้ย ไหวไหม โอ้ย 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 โดนพิษบาดแผลไม่ไหวแล้ว โอ้โห มัจจุราช โอ้โห วันนี้บอกเลยว่ามวยเดือดจริงๆ ดูๆทั้งนั้นเลย โอ้โห เอาละครับสรุปเลยเป็นอนุชัยนะเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับ เอาชนะน็อกในยกที่สาม ไปได้นะ โอ้โห ยังไงก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันมาได้เหมือนเดิมครับ ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ